สวัสดีครับผมลุงทิศนะครับ ก็หลานน้อยก็เออเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะเพราะว่า ได้ไปส่องไฟบั่นเถาะได้เข้าไปส่องไฟอบ เพราะว่า ออกมาก็ สามกิโลหกกว่าๆเนาะครับเนาะแต่ว่า บ้านนี้เพิ่งนมก็กินบ่ค่อยได้ว่าเนาะหันหน้าเข้าหาแม่ว่าก็ไห้จั้นเนาะครับเนาะบัดนี้เอาไปมาก็ มื้อสองมื้อมาว่าออกเหลืองนะครับ ก็เพิ่นทางคุณหมอเพิ่นก็ได้เอาไป ส่องไฟนะครับได้เอาไปส่องไฟเนาะครับเนาะ จั่งว่าเมื่อคืนผมก็ได้เข้ามาในโรงบาลอีกวันเถาะ เข้ามาในโรงบาลอีกเพราะว่าหลานน้อยก็ได้เข้าไป ส่องไฟหรือว่าไปอบนะครับ เพราะว่า บ่แข็งแรงนะครับ แต่ว่าออกมาตอนแรกนี่โอ้สมบูรณ์ครับ หลังจากออกมาวีดปานก็นมก็ แม่ก็บ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นออกธรรมชาติบ่ผมก็คิดว่าเนาะครับเนาะมันเป็น ไป ผ่าออกนะครับได้ผ่าออกมัน จั่งซี้บ่มันบ่มีน้ำนมหรือจั่งใดก็ผมก็ได้บ่รู้ใน ด้านนี้นะครับ แต่ว่ามื้อคืนดึกๆเพิ่นก็ได้ย้ายเข้าไป ตึกสี่ชั้นสามเนาะครับเนาะเข้าไปส่องไฟอยู่พู้น เพราะว่าแม่ก็นอนอยู่ตึกหนึ่งชั้นหนึ่งนะครับได้แยกกันอยู่แม่กับลูกว่าเนาะ ลูกเอาไปพู้นล่ะตึกสี่ชั้นสาม จั่งว่า ออกมาก็เป็นตา สมบูรณ์อยู่นะครับแต่ว่ามันคือว่าออกเหลืองจั่งว่าผมว่า ก็ได้เข้าไปเข้าห้องอบเพราะว่าออกมามัน ก็สามโลกว่าเกือบสี่โลนะครับ สามโลหกเนาะครับเนาะ <coughs> แต่ว่าโอ้ย ยากเนาะครับเนาะมันเพราะว่าหันหน้าเข้าหาแม่มันก็ไห้จั้นแหล้วเนาะ บ่คือ คือหมู่เขามันก็กินนมแม่ได้อันนี้อยู่ แต่ว่า สงสัยสิได้เลี้ยง นะครับเลี้ยงนม นมผงนมป๋องนั่นล่ะครับเพราะว่านมแม่คิดว่าคือสิ อาจจะบ่เข้ากันนะคิดว่า เนาะครับเนาะ คันผมว่าสิส่งเข้าไปให้ก็ย้านหมอเพิ่นบ่ให้เอาให้กินนะครับเพราะว่า คันเอาให้กินเพิ่นก็สิเอาให้กินเองก็บ่จักนะครับผมก็บ่ได้สอบถามเพิ่นเนาะครับเนาะ เนี่ยครับคัน ได้เอาออกไปวิทย์โรงบาลเรา ก็สิได้ เอานมเอาหยังให้กิน ก็สิได้เอาตากแดดตากหยังแหน่มันก็สิ ส่ำไฟส่องไฟหยังผมก็คิดว่าเนาะ นี่ล่ะ จั่งว่าโอ้ย เราก็มีหลาน หลานผู้แรกนะครับหลานผู้แรกเนาะ <laughs> หลานผู้แรกของลุงทิดว่าซั่นเถาะ <laughs> อายุผมสิเข้าเลขหกแล้วเนาะครับเนาะเพิ่งมีหลานมาเนาะพวกน้องสาวน้องหยังมีหลานจนใหญ่เบิดนะบัดเถาะ ครับ ผมเราก็สิมีหลานคนแรก <laughs> แต่ว่า นอนก็นอนบ่ค่อยหลับว่าซั่นเถาะเที่ยวอันนี้มาแต่ อันนี้ก็ปึ้งออกมาเนาะครับเนาะ บ่เคยมีหลานนำเขาเนาะก็ เป็นหลานคนแรกเป็น หลานชายนะครับหลานชายเนาะครับเนาะ แต่ว่าโอ้ย <coughs> ครับจั่ง เบิ่งนะครับจั่งเบิ่งเนาะ ครับผม หลานน้อย ลุงทิดว่าซั่นเถาะ ก็ได้ย้ายตึกกะทันหัน คืนเนาะครับเนาะได้ย้ายตึก เพราะว่าก็เข้าไปส่องไฟนะครับเว้าง่ายง่ายหรือว่า ไปอบนะครับไปอบเนาะครับเนาะ เพราะว่าคนมันออก สีเหลืองนะครับมันออกเหลืองเพราะว่าหรือว่าบ่ได้กินนมแม่ หรือว่าแนวใดผมก็บ่ได้รู้เนาะครับเนาะ แต่ว่า ออกมานั้นสมบูรณ์ดีนะครับเพราะว่าสาม น้ำหนักมันสาม พันหกร้อยสิบมัน น้ำหนักเนาะครับเนาะก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าออกมาแล้วก็ เพิ่นก็กินนมแม่บ่ได้นะครับกินนมแม่บ่ได้หันหน้าเข้าหานมแม่นี่คือว่าไห้เลยนะครับร้องเลยไห้ว่าซั่นเถาะ แต่ว่า ก็บ่รู้ว่าแนวใดมันก็ได้สองมื้อสามมื้อมามันก็ ออกสีเหลืองนะครับก็ต้องได้ย้าย ไป ไปส่องไฟนะครับไปอบที่ตึก ตึกสี่ชั้นสามนะครับ ได้ย้ายที่ตึกสี่ชั้นสาม เพราะว่า เด็กน้อยก็ ออกใหม่ก็มีหลายคนอยู่เนาะครับเนาะก็คือจั่งบ่ คือจั่งบ่ได้เข้าไปอบนะครับน้อยที่สุดผู้ที่ได้ไปอบไปหยังบางคนก็สิเป็นหันใจช้าหันใจไวว่าเนาะมันก็เข้าอบคือกันนะครับม่วนนั้น นะครับ จั่งว่า ได้เข้าไปห้องอบกะทันหันเมื่อคืนเนาะครับเนาะเพราะว่า ออกเหลือง แบบแห้งเลยครับออกเหลืองเนาะครับก็เลยได้เข้าอบวันนี้ นะครับ เดี๋ยวครับเนาะค่อย เบิ่งต่อไปวันเนาะแต่ว่าโอ้ย ได้ <laughs> ได้หลาน ผู้แรกก็สิเลี้ยงยากแต่บ่ผมว่าเนาะครับเนาะ ก็สิเลี้ยงยากแต่บ่เพราะว่า ก็เป็น ก็ออกมาก็สมบูรณ์อยู่นะครับสมบูรณ์ เพียงแต่ว่าบ่กินนมนะครับหรือว่ามันบ่เข้ากันกับแม่บ่ผมก็คิดว่าอยู่ เพราะว่าออกไปก็ คันได้ออกไปจากโรงบาลก็สิได้ ได้กินนม กินนมป๋องนะครับ นมป๋องนะครับเนาะ เพราะว่านมแม่นี่คือสิบ่เข้ากันดอกผมคิดว่านะครับ สิบ่เข้ากันเพราะว่า ถ้าใส่นมแม่ยามใดนี่ ดันลงเลยว่าซั่นเถาะ ดันลงเลยให้กั้นมันเถาะ ให้กั้นเลย นี่เนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งต่อไปวันนะครับ นี่ครับหม้องญาตินอน ก็เฝ้าก็บ่ได้เฝ้าอยู่ในห้องนะครับเนาะออกมานอนอยู่ข้างนอกนะครับออกมานอนอยู่ข้างนอกอยู่นำ นี่ครับที่เพิ่นให้นั่งให้หยังนี่ครับ เพิ่นสิอยู่หน้าห้องก็จักเสียงหยังต่อเสียงหยังแหน่เป้งบางเป้งบางมันเถาะเพิ่น แนวพวกแม่บ้านเพิ่นก็ทุก รถเข็นรถหยังเนาะครับเนาะ บางคนเพิ่นก็ลงมาพี้ล่ะครับมานอนอยู่ ศาลาข้างล่างนี่ครับหม้องเพิ่นให้นั่งพักเนาะนั่งพัก ญาตินั่งพักอยู่ข้างล่างมีโต๊ะมีหยังนี่นะครับคือหม้องผมนั่งอยู่เดียวนี่แหละครับ แต่ว่ายุงก็สิมีหลายแหน่พอสมควรอยู่ว่าซั่นเถาะ เพราะว่า มันอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าก็ ก็บ่หลายคือแต่สมัยแต่ก่อนดอกนะครับเนาะยุง แต่ก่อนนี่โอ้ยนอนเป่าบ่ได้เลยล่ะโรงบาลนี่เนาะครับเนาะยุงหลายแรง แต่ว่า มื้อคืนก็คือจั่งบ่เท่าใดนะคือบ่ค่อยมีนะครับยุงมื้อคืนหรือมันอากาศเย็นอากาศลมบ่จั่งว่าผมว่า นะครับ นี่ตอนนี้ก็คือคล้ายๆฝนสิตกอีกเนาะครับเนาะ สงสัยฝนสิตกอีก แต่ว่า เป็นอากาศครึ้มๆนะครับเป็นอากาศครึ้มๆคือตก <laughs> ก็ตกมายามนี้ล่ะแถวบ้านผมนะครับ หายามนั้นบ่ตกมาดอก ปล่อยให้ข้าวจนตายเบิดยังตกมา <laughs> เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิเอาทุนก็ทั้งยากนะ ปีนี้แถวบ้านผมเพราะว่ามันฝนบ่มีเนาะแล้งปีสามปีซ้อนนะคันปีหน้าแล้งอีกโอ้ยแฮ่งสิคักแรงล่ะวะ คันแล้งต่อกันไปอีก ปีนี้มันแล้งมันหลายอีหลีนะครับหลายอีหลีแถวบ้านผมเดือน กันยาสิเบิดเนาะครับเนาะจั่งมีฝนมา ฝนมายังข้าวถอกเบิดแล้วนะ มันก็ยังสิงามข้าวเนาะแม่นบ่ ข้าวถอกเบิดแล้วจั่งฝนมามันเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็ตึก ตึกหนึ่งตึกสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าชั้นหกชั้นมันเนาะตึกห้าตึกเพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับได้เปิดมาได้หลายปีแล้วล่ะ แต่ก่อนก็อยู่ข้างหน้าเนาะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ขยายออกเฮ็ดแบบว่า มาตรฐาน พอสมควรอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่นก็รองรับมา พวกบ่ว่าจะเป็นอำเภอน้ำยืนแหน่ทุ่งศรีแหน่ พวก นี่ครับน้ำขุ่นนะครับ ทุ่งศรีอุดมแล้วก็อำเภอน้ำขุ่นน้ำยืนบุณฑริกนาจะรวยนะครับก็ได้มาผ่านนี่เบิดจั่งได้เข้าโรงบาลใหญ่นะครับ เพราะว่าก็เป็นใหญ่พอสมควรอยู่นะครับโรงบาลเวชเนาะครับเนาะ ใหญ่พอสมควรเพราะว่าก็รองสัมประสิทธิ์นะครับ นี่ครับ ครับลุงทิดก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกับลุงทิดใหม่ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิดมันหรอ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ